มาดูยังต่อเนื่องอยู่ในซาอุดิอาระเบียค่ะ อันนี้ทาง
ครับ
Talk Sport เขารายงานนะคะว่าทีมทางซาอุดิอาระเบียยังคงไม่ย่อท้อค่ะกับการที่จะทาบทาม ทางด้านของซาลาห์ไปร่วมทีม
ครับ
แล้วฝั่งอังกฤษอ่ะล่าสุดมันมีสื่อเริ่มเล่นแล้วนะ ว่าทางลิเวอร์พูลก็อาจจะปล่อย
อืม
เอาเปิดโหวตกันอีกไหมปล่อยไม่ปล่อย
กับฟอร์มนัดล่าสุดแดงเดือด แล้วก็ก่อนหน้านี้
แต่ฟอร์มหลังๆ3นัดช่วงรอมาดอนของซาร่าเราว่าก็ยังว่าไม่ได้นะ มันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวอะแต่อาจจะมาดูเรื่องนี้ก่อนเอาอัล
อือฮึ จริง
อิตติฮัดแล้วก็อัลฮิลาลนะคะ
ครับ
เตรียมทุ่มเงิน 70 ล้านปอนด์ 70 ล้านปอนด์ไม่เอาค่ะ ไม่ขายบอกเลย
อืม
นะก็อยากได้โมซาลาห์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ คือฤดูกาลที่แล้วช่วงซัมเมอร์ถ้าใครจำได้เขาเรียกกัน 150 ล้านเลยนะเขาจะยื่นกัน
ครับ
150 ล้านเลย แต่โดนปฏิเสธนะคะ แล้วก็ลดข้อเสนอลงเหลือ 70 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ เพราะว่าสัญญากับซาร่าคือเหลืออีกแค่ปีเดียวหลังจบฤดูกาลนี้
เออ อืม
เนี่ยทีเนี้ยก็ข้อเสนอที่ทาง 2 ทีมเนี่ยอยากจะยื่นให้ซาร่าคือ 3 ปี
ครับ
ค่าเหนื่อยปีละ 65 ล้านปอนด์ค่ะ
อืม
โอ้โห โอ้โห เงิน
ปีละ
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือก่อนนั้นเนี่ยเสียงแข็งกันใหญ่นะว่าไม่ขายไม่อะไรอย่างนี้
โห ปีละ 65ล้านปอนด์นะก็เท่ากับ
กี่เท่าไหร่
ปีละ 65ล้านปอนด์
65 หาร 12 สิ
เท่ากับ
เดือนเท่าไหร่
เดือนหนึ่งประมาณ6ล้านเลยนะ สัปดาห์นึงนี่ล้านเศษเลยนะ ก็คือเยอะกว่าไอ้เปเป้เอาง่าย
ไม่ถึงสิไม่ถึง6 ล้าน12 60 2 6 72นี่ช่วงสูคูณเป็นเด็กเลย
ๆอ้าวสมมติ เอาง่ายๆว่า week ละล้านกว่า
ประมาณ 5 ล้าน 5
อ่ะ5 ล้าน 5สมมติก็ 4 week week ละล้านกว่าบาทเนี่ย
แถวนั้น อ๋อ
ไอ้ล้านกว่าปอนด์เนี่ย
ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะดิเยอะกว่าเอเปเป้อีกเอเปเป้ 900,000
เยอะมากเลยจริง จริง
ก็เอาง่ายๆว่าเงินก้อนสุดท้ายโอ้โหอันนี้ซาร่าก็ต้องคิดอะ
จริงล้านเหอะล้านเหอะ70ถูกไป
มัน1 ล้านเลย
ล้านร้อย
อ๋อ100 ล้านอ๋อ 100ล้าน
ล้านร้อยล้าน แต่ทีนี้เนี่ยมันดันมีข่าวมาจากทางฝั่งเว็บไซต์แต่ก็ยังเป็นเว็บไซต์ข่าวกีฬาที่เป็นอารมณ์แบบ
อืม
gossip นะคะเขาบอกว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจริงๆก็
ครับ
คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าสนใจมาก็อาจจะปล่อยโมซาลาห์ให้ย้ายทีมได้นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าคือ1ไอเดียของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาเป็นคนที่มองนักเตะอายุเกิน30เนี่ยเป็นช่วงขาลงละ
อือฮึ ครับ
ตามกราฟสถิติ
เหมือนเสือใต้ยุคหนึ่ง
ตาม Data ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่า อาจจะถ้ามีเขาเรียกอะไรเอาเงินจำนวนนี้ไปหาตัวแทนที่เด็กกว่าแล้วก็ปั้นขึ้นมาอย่างนั้นดีกว่าตามตัวเลขที่น่าสนใจซึ่งข่าวก็บอกว่ามีหลายคนที่จริงๆเขาก็เล็งเอาไว้แล้วถ้ามองในมุมนี้ก็เป็นไปได้นะ
อืม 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 ครับ
มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงส่วนประเด็นของลิเวอร์พูลนะคะยังต่อเนื่องอยู่ที่ทางด้านของน้องคอนชาโหยน่าสงสารล่าสุดปิดคอมเมนต์ IG ค่ะคือ Instagram เนี่ยมันจะมีเปิดคอมเมนต์ Public ก็คือป๊อปใครที่ไม่ได้ตามหรืออะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์ได้กับเปิดให้เป็นซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมินามิโนะเปิดแบบนี้แต่เขาเปิดอย่างนี้อยู่แล้วคือไม่ให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้ตามกันมาคอมเมนต์
อืม
ตอนนี้คอนชาก็มีคนตามประมาณครึ่งล้านหลังจากเกิดเหตุปุ๊บน้องก็ปิด ปิดคอมเมนต์สาธารณะ
อืม
ก็คือต้องเป็นคนที่แบบเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันน่ะ
ก็ดีมันจะได้ไม่ toxic ไง
ถึงจะมา ใช่คือ
อืม
ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคือใครถ้าสมมติใครจะด่าในพื้นที่ของตัวเองเช่นไปโพสต์ด่าในแฟนเพจเป็นสำนักข่าวด่าเราไม่ต้องเข้าไปดูก็ไม่เห็นแต่ไอพอเป็นพื้นที่ของเราเนี่ยมันก็อดไม่ได้ถูกว่าบางทีเพื่อนส่งมาให้กำลังใจแต่เข้าไปแล้วก็เห็น
อืม เออ ใช่ใช่ ใช่
ข้อความที่มันเป็นแบบ toxic อ่ะ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัว
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยปิดไปแบบนี้ก่อนเนี่ยก็ถูกต้องแล้ว
อืม
แล้วก็เอาจริงก็อย่างที่คล็อปบอกค่ะนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนที่เขาจะครั้งแรกและครั้งเดียวแน่นอนที่จะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น
อืม
มันจะต้องมีอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
ฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่น้องดันเลือกเกมที่มาผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเกมใหญ่
ก็เกมใหญ่ เกมใหญ่มันก็กดดัน
ใช
โดน่บีบโดนอะไรบรรยากาศในสนาม
ใช่ ใช่นะคะก็ ต้องเรียนรู้อะบอกเลย
คือต้องแบบนี้ว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้า คนในพื้นที่อ่ะส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจอยู่แล้วแต่ว่ามัน
ใช่
worldwide
ใช่แล้วคิดดูโอ้โหแฟนลิเวอร์พูล
กี่
มีหลายแบบด้วยนะบอกตรงๆถูกปะ
ร้อยล้านคนเออ ก็ทุกทีมอ่ะใช่ปะล่ะ
มันมีหลายแบบด้วยไม่ต้องแฟนลิเวอร์พูลหรอกแฟนทุกทีมอะมันก็จะมีแบบหลายแบบอะที่
อืม ใช่ อืม
บางทีก็ เอางี้แค่แฟนแค่ในเมืองไทยนะยังมีแบบ อย่างรุ่นพี่นะทำเพจเงี้ยอยู่ดีๆก็เข้าไปด่าแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเข้ามาด่าไม่ต้องเข้ามาเพราะว่าเพจเราไม่ได้ต้อนรับแบบคนที่จะมาด่าหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังตีกันเลยอะเอาตรงๆแฟนแมนยูก็มีใช่ไหม
อืม อ่า อืมก็ดู โอ้โอ้
แฟนเชลซีแฟนอะไรมีหมดมีทุกทีม
มันคือแฟนบอลนะครับเอาตามตรงอืม
เป็นธรรมดาใช่